ด้วยในวันที่ สิบ กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา นายสิทธิศักดิ์จันทระรวงทอง นายกสมาคมศิษย์เก่าสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์คงศักดิ์ตระกูล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสีคิ้ว นายชวลิตเกิดกลาง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากร และนักเรียน ได้จัดพิธีทำบุญ และมอบทุนการศึกษา ในวาระครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยห้า ของการก่อตั้งโรงเรียน ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้รับมอบหมายจากดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มาเป็นประธานในพิธี ในพิธีทำบุญมีคณะสงฆ์จำนวน เก้า รูป จากวัดสีคิ้วคณาราม นำเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารเพล เครื่องไทยธรรม และถวายจตุปัจจัย พร้อมกรวดน้ำรับพร ประพรมน้ำมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียนโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา มีการแสดงของนักเรียน การขับร้องเพลงประกอบจินตลีลา เพลงค่ำแล้ว ของนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายสิริพงษ์มักกรพงศ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวรายงานความเป็นมา และความสำคัญของการจัดพิธีทำบุญ และมอบทุนการศึกษา ในวาระครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยห้า ของการก่อตั้งโรงเรียน มีการออกร้านโรงทานของผู้มีจิตศรัทธา ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่าสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา สมาคมผู้ปกครองและครู ตลอดจนบุคลากรของโรงเรียน และประชาชนชาวอำเภอสีคิ้ว ได้ร่วมกันพัฒนา ให้การสนับสนุน ส่งเสริมกิจกรรมของโรงเรียนในทุกๆด้าน ร่วมกันสร้างเกียรติประวัติให้โรงเรียน เจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่อง ทุนการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยเหลือนักเรียน ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีโอกาสได้รับการศึกษา เพื่อพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ และทุนการศึกษาที่มอบให้แก่นักเรียนในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีอุปการะคุณ ผู้มีจิตศรัทธา คณะครู บุคลากรของโรงเรียน จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบแปด ทุน เป็นจำนวนเงิน หก แสนสามหมื่นหกพัน บาท โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน มาณโอกาสนี้
ในนามโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา กับผมต้องขอกราบขอบพระคุณแทนลูกๆทุกคนที่ท่านได้เมตตาเป็นกำลังในการศึกษาเล่าเรียนในลำดับถัดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจง มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาจงทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ยอมสละดวงพลีกายใจหวังเทิดไว้ซึ่งคุณความดีเพื่อโรงเรียนที่รักของเราเพื่อชาวเมืองเรา